ครับ วันนี้ก็คุณยายอาบน้ำกับน้องมีนาวันนี้นะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วคุณยายเดินก่อนแล้วครับ วันนี้น้องมีนาก็กำลังเดินตามหลังไปนะครับ กับคุณยายครับ เบน ไปถูไป ไปถูต้นไม้น่ะ เออ ถูต้นไม้เลย ถู ถู ครับ ก็เดินไปกับคุณยายนะครับ วันนี้ก็ ครับ ก็ดีใจมากๆ ที่คุณยายได้เป็นเพื่อนนะครับ โอ้ย โซ่ตกแล้วนะครับ ครับ วันนี้ก็น้องมีนาเดินก่อนแล้วนะครับ ไปยายไป โอ้ โซ่ร่วง โซ่ร่วง เดี๋ยว เดี๋ยว เอา เดี๋ยว เดี๋ยว โซ่มันร่วง เออ มา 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 มาหน่อย มา เฮ้ย มาเลย มา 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 มาหน่อย กูแต่คัน นู่น มีนาไปแล้ว เร็ว ไปเลย ไป ครับ ก็ช่วงบ่ายคุณยายก็อาบน้ำกับน้องมีนานะครับ เมื่อกี้มัวแต่ไม่ได้ลงคลิปให้ดูตอนเล่นน้ำนะครับ เฮ้ย มา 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 กินกล้วยมา มากินกล้วยบ้านมา เร็ว มา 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 กินกล้วยบ้านมา ไป กินกล้วยบ้านเร็ว มาหน่อยมา โอ้ย ถูอะไรกันนะขนาดนี้เนาะ น้ำก็ไม่กินเลย นู่น มีนาถึงนู่นแล้ว ยายยังไม่ไปเลย เฮ้ย อย่าลงไป มา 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 มาแล้วมา เดินมา ไม่ต้องลง ไม่ต้องลง ไปเล่นโคลน เละหมดแหละ ไป เฮ้ย มา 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 มีนาถึงบ้านแล้ว ยายยังไม่ได้ไปเลย มัวแต่เล่นอยู่นี่แหละ มา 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 เฮ้ย ไปเลย เอา ไปไหนนู่น เป็นมานี่ มา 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 มานี่มา สำหรับวันนี้ก็คุณยายมาช่วงเที่ยงนะครับ ลงกินน้ำแล้วก็อาบน้ำเล่นชุ่มฉ่ำสดชื่นเลยนะครับ ขึ้นจากแม่น้ำมานะครับ ยายมานี่ยาย ไปไหนน่ะ ไม่ได้ทางไปบ้านเด้อน่ะ ก็ดูแห้งแล้งมากเลยนะครับ หญ้าก็ตายหมดนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็มีนาก็ได้ไปก่อนแล้ว เหลือคุณยายมัวแต่ถูต้นไม้อยู่นะครับ วันนี้เป็นหมู่บ้านยางบ่อภิรมย์นะครับ วันนี้คุณยายก็มีเพื่อนอยู่กับน้องมีนานะครับ แต่ซึ่งคุณตาก็พ่อควาญก็เป็นญาติกันนะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ เขาก็เพิ่งกลับมาจากเชียงราย วันนี้คุณยายก็ได้ไปคลุกคลีอยู่กับน้องมีนานะครับ ก็คุณยายก็อยู่ตัวโดดเดี่ยว วันนี้ก็ได้เพื่อนแล้วนะครับ แต่ก่อนก็อยู่คนเดียวนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพื่อนแล้วนะครับ คุณยายนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ แม่ๆ นะครับ ที่ผู้ชมนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ นี่คุณยายก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เดินไปริมแม่น้ำนะครับ ริมน้ำสระนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำอยู่นะครับ ที่ทางหมู่บ้านเขาใช้ประโยชน์อยู่นะครับ เพื่อไว้ใช้บริโภคนะครับ <laughs> ก่อนนี้ อ่ะ แค่นี้ก่อนครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะครับ กับน้องมีนาที่มาใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมาก ก็ขอกราบสวัสดีครับ